สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวโปรโมชั่นล่าสุดของทางเกม xshot นะครับ เติมครบ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้อะไรบ้างนะครับ เราเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นเฮียอะไรเลย โอเค เดี๋ยวข้ามมาที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เฟลนะครับ โทษทีเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับ โอเค เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้เป็นชุดฉลามนะครับ ฉลามชอบงับคุณแต่เขาไม่ได้ชอบมึงงับ เอ้ย ไม่ใช่นะครับโอเค ก็เติม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็เป็นชุดเซตถาวรนะครับ เป็นปลาฉลามนะครับ โอเค หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะเป็นปีก ปีก ปีก ปีกอะไรวะ ไม่รู้ ช่างแม่งแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าได้ปีกถาวรนะครับ เติม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะเป็นปืน แปด ดาวถาวรนะครับผม เป็นปลาฉลามเหมือนกันเลยนะครับ ไปแต่เราไปดูคุณสมบัติในโกดังกันดีกว่า เพราะว่าอยู่ข้างหน้ามันมองไม่เห็นไง โอเคเริ่มต้นที่ปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ คุณสมบัติพิเศษเป็นซีรีส์ระดับเทพนะครับ แล้วก็ skill ในโหมด พี วี อี คือกระสุนแม็กสำรองไม่จำกัด แล้วก็ไม่มีแรงดีดก็แค่นี้นะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาเป็นชุดเซตนะครับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย วิ่ง สอง การ์ดกันระเบิดเลเวลสองนะครับ แล้วก็เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะ แล้วก็ปีกนะครับ ปีกวิ่ง ห้า เกาะ สาม ตกจากที่สูงไม่เจ็บ เปลี่ยนกระสุนไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี บวก หนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เออ แล้วมันก็มีชิ้นส่วนมาใหม่ด้วยนะครับ มันชื่อว่า Shark นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกัน มันเหมือนเป็น login มั้ง เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ ผมก็เห็นผ่านๆมาหน้าเว็บเหมือนกัน เอ่อ ไหนวะ login gift อ๋อ นี่ไงนะครับ มันจะเป็นกล่องนี้นะครับ Seaside Party นะครับ ที่เหลือมีไหม ดูแป๊บ อย่าบอกนะว่ามีแค่กล่องเดียว อ่า มีนะครับ วันที่เจ็ดจะเป็นกล่อง Shark นะครับผม อันนี้มันล่องหน แสดงว่าไม่มีของ โอเค วันที่เจ็ดมีนะครับ วันที่เก้ามีไหมอ่า ไม่มี วันที่สิบมีนะครับ เป็น Shark เหมือนกัน แล้วก็วันที่สิบสองเป็น Seaside Party นะครับ วันที่ยี่สิบสองเป็น Shark ตามนั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันได้อะไร แต่ลองเปิดกล่องเลยแล้วกัน นี่ นี่นะครับ มีสองกล่องนี้นะ ไอ้กล่องนี้ไม่เกี่ยว ผมทำลายแม่งเลยนะครับ กล่อง Shark เขาบอกว่าเปิดแล้วได้ Time Space นะครับ ได้เป็นตั๋ว แล้วก็ได้เป็น Ice Crystal นะครับ เป็นปีกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ Ice Water พวก จี อาร์ พวก Sun Star พวกปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีเขา มีถุงมือ แล้วก็มีปืนซวนหยวนซัมเมอร์ด้วย เอ้ย ซวนหยวนคือปืนอะไรวะ อ่ะ ลองเปิดดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่า เออ เราได้ชิ้นส่วนแน่นอนนะครับ หรือเปล่าวะ อ้าว ไม่ได้ชิ้นส่วนหรอ อ๋อ มีปืน Water Pattern Sense ด้วยนะครับ เป็นสไนน้ำนะครับ เป็นบาร์ แล้วก็ได้ตั๋ว Time Space มา โอ้ย เปิดมาได้ สาม วันนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูอันนี้ อีกกล่องหนึ่งกล่อง Seaside Party นะครับ เขาบอกว่าจะได้เป็นปืนลูกซองนะครับผม ลูกซองสีเขียว โอเค แล้วก็เป็นชุดเซต สามสิบ วัน แล้วก็ มีปืนแปดดาวสิบห้าวันด้วยนะครับแล้วก็ Diamond Dust เป็นปืน แปดจุดห้า ดาวโพไซดอนแปดดาวมีสิบห้าวันเจ็ดวันอะไรก็ว่าไปอ่ะเปิดแม่งเลยแล้วกัน ได้เป็นชิ้นส่วน shark นะครับ โอเคเฮ้ยได้ปืนเนี้ยมาหกสิบวันปืนเขียวเนี่ยเปิดแม่งเลยนะครับ ชิบหายแล้วแล้วคือมีถาวรอยู่แล้วชิบหายทำลายได้ไหมทำลายไม่ได้ ไอ้ปืนพวกนี้มันทำลายไม่ได้นะครับเอ้าทำลายได้ดีกว่าทำลายโพไซดอนเลย ปืนไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกกระบอกหนึ่งปืนเลยวะ วัดหายไปไหนแล้ว หรือว่าเปิดได้มาแค่นี้อ๋อน่าจะได้มาแค่นี้แหละอืมแล้วก็ชิ้นส่วน shark เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ item เราได้อะไรมา อ๋อยังไม่ได้ใส่ใส่แป๊บโอเค ชิ้นส่วน shark ถ้าเกิดหนึ่งอะไรวะสามชิ้นจะได้เป็น shark water gun หนึ่งวันนะครับแล้วก็ ห้าชิ้นจะได้เป็นปืนอันเมื่อกี้สามสิบวัน นะครับอันไหนวะปืนไหนวะโอเคแล้วก็สิบชิ้นจะได้เป็นชุดเซ็ตหกสิบวันนะครับชุดเซ็ตอะไรก็ไม่รู้ชุดเซ็ตเลิฟเวิลด์เดี๋ยวค่อยไปหา ไอ้ปืนเนี่ยปืนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออภัยที่เสียเวลานี่นี่มันคือปืนนี้เว้ยนี่ปืนแปดดาวที่ว่าเนี่ย ปืนนี้นะครับนี่ ก่อนจะเป็น God Glory อ่ะเออ เดี๋ยวเราไปดูใน item mall แป๊บนึงว่า I Love World อ่ะมันคืออะไร เดี๋ยวนะเขียนไงวะ ไม่เห็นมีเลย ตู้โชว์มีไหมตู้โชว์ก็ไม่มี โอเคแต่ก็ไม่รู้อะว่ามันคือชุดอะไรแต่ว่า เราหลอมปืนนี้ได้ หลอมปืนนี้เล่นได้หนึ่งวันนะครับถ้าเกิดสำหรับใครที่แบบว่า ไม่อยากเติมเอาถาวรอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถหลอมหนึ่งวันมาเล่นได้นะครับมาแล้วนะครับก็จะเป็นปืนแบบน่ารักน่ารักเลยนะครับแล้วฟังเสียงยิง ดูเสียงโคตรน่ารักอ่ะแล้วปืนแบบยิงนิ่งมากเลยนะนะครับอันนี้มันเป็นปืน Submachine Gun นะครับไม่ใช่ปืน Assault Rifle นะครับไม่รู้ว่ายิงออกทีละกี่นัดแต่ดูแล้วน่าจะยิงออกทีละหนึ่งนัดนะครับแต่ว่าผมชอบมากเลยคือแรงดีดมันน้อยมากเลยนะครับในโหมด พี วี อี นะครับ ปืนนี้คล้ายๆกับปืน พี เก้าสิบ เลยนะเวลา reload เนี่ยเห็นไหมเหมือนกันมากเลย โอ้โหแล้วคลิกขวาทำอะไรไม่ได้นะครับลูกกลิ้งเมาส์ตรงกลางก็ทำอะไรไม่ได้ปืนก็มีประโยชน์อยู่แค่นี้แหละนะครับแล้วก็ในเรื่องของชุดเซ็ต เอาชิบหาย ท่าเต้น ท่าเต้นคริสต์มาสโอเคช่างมันแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังแล้วกัน มาทดสอบยิงที่หัวนะครับว่าเลือดจะเหลือเท่าไหร่ยิงหัวนะครับเลือดเหลือสามสิบสี่นะครับโอเคต่อมายิงที่ลำตัวนะครับ เลือดเหลือหกสิบเอ็ดนะครับยิงขาบ้างนะครับ โอเคเลือดเหลือหกสิบเก้านะครับนี่นะครับก็จะเป็นชุดเซตกับปีกที่มีนะครับผมชอบชุดเซตนะชุดเซตผมว่าแบบมันน่ารักดีนะครับแต่ว่าปีกมันคือปีกอะไร มันเหมือนมาในธีมของวันสงกรานต์ซะมากกว่านะครับเนี่ยดูด้านหลังดิแม่งยังกับ กระเป๋าใส่น้ำของปืนฉีดน้ำเลยทุกคนใครที่แบบนึกไม่ออกก็ลองไปหาใน Google ดูนะแม่งยังเหมือนนะแล้วดูปืนดิแม่งเหมือนปืนฉีดน้ำเลยเว้ยทุกคน เฮ้ยแต่ว่าปืนนี้ยิงนิ่งอยู่นะ แต่ว่าต้องลองเอาไปยิงคนจริงๆดูนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่า แต่ว่าโอ้นิ่งใช้ได้เลย พอๆกับปืน Broken Space เลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ออกทีละสองนัดนะครับ แต่ถามว่าดีไหมก็ก็ก็ดีอยู่นะ ถ้าไปยิงคนนะครับ เดี๋ยวว่าว่างๆเดี๋ยวลองไปหาห้องทำคลิปยิงคนดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีเพราะว่ามันยังเช้าอยู่คนยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เขาว่าในโหมด พี วี อี เนี่ยคือแม็กกระสุนสำรองไม่จำกัด แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ยิงไม่มีแรงดีดนะครับผมก็โอเคผมหลงหลงลืมลืมบ้างวะนะครับ ไปดูกัน เออแม็กกระสุนไม่จำกัดจริงด้วย แล้วก็ยิงนิ่งนะครับ แต่เรื่อง damage และความแรงไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอถึงบอสแล้วกัน โอ้โห นี่หล่อยิงในโหมด พี วี อี ปืนมันดีจังวะ เฮ้ย โอ้ damage damage โคตรนรกเลย แล้วเปลี่ยนลูกช้าด้วยนะ หรอ มันเปลี่ยนลูกช้าหรอวะแป๊บนึงผมลองเปลี่ยนนี้แป๊บ เฮ้ย เปลี่ยนลูกช้าจริงๆนะเนี่ยหรือผมรู้สึกไปเอง โอ้เปลี่ยนลูกช้าจริงๆนะครับ แล้วดู damage ความแรงปืนนะครับ โอ้โห นี่มันเป็นปืนสุดยอดแห่ง พี วี อี เลยนะครับผม ไม่เหมาะนะครับ เอามาเล่นในโหมด พี วี อี นี่ โอ้โห นี่ขนาดยิงป้อมเนี่ย ป้อมยังไม่แตกให้เลย แต่โคตรช้าเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่จะคาดหวังในโหมด พี วี อี นะครับ ก็ล้มเลิกความคิดนั้นซะนะครับ เพราะว่าปืนนี้แม่งไม่เหมาะใช้งานในโหมด พี วี อี นะครับ น่าจะไปเหมาะกับใช้ยิงคนซะมากกว่านะครับ เนี่ย แม็กสำรองไม่จำกัดก็จริง ยิงนิ่งก็จริง แต่ว่าไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับ damage เริ่มต้น สามสิบเก้า ก็คิดดูเอานะครับ แรงไม่แรง อ่ะ แต่ผมลองยิงบอสให้ดูนะว่ามันฝืนแค่ไหนมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าคาถาน้ำแข็งอะยังแรงอยู่เลย เนี่ยเผลอๆพกลูกซองตัวนี้มันยังแรงอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองยิงดูนะ เนี่ยมันยังแรงอยู่อีก What the fuck ยิงป้อม ยิงป้อมแป๊บเดียวป้อมก็แตกแล้ว ไม่เกี่ยวหรอกนะที่มันจะเป็นพกลูกซองอะไม่เกี่ยวกันนะ ปืนแปดดาว มันก็ต้องแรงบ่วะ อุ้ย เกือบแตกแล้ว ไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วยระเบิดเจดีมาด้วยหายแล้ว โอ้แล้วยิง damage เข้าขนาดเนี้ย ถ้าคูณสอง damage ก็แค่แปดสิบอะ damage แปดสิบนี่เหมือน damage เริ่มต้นของปืนแปดดาวบางกระบอกเลยนะ พูดถึงอะโอ้โห นี่มัน โอ้โหเจ็ดเค damage สามเก้าพลังโจมตียังไม่คูณสองเลยเนี่ย เอ้ยยังไม่คูณสามเลยเนี่ย ดูดิ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย หมายถึงปืนอะไหวหรือเปล่า โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะครับ ปืนนี้ ชอบมาก ชอบมาก กดไลค์ให้เลยนะครับ ยกนิ้วให้ด้วย นิ้วโป้งตีน ก็เป็นว่าผมฝากทุกคนเนี่ย กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับ เดี๋ยวหนึ่งร้อยไลค์เนี่ย ผมจะเอาปืนเนี่ยไปยิงคนให้ดูนะครับ ฝากกดให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม